กลายเป็นประเด็นที่สั่นสะเทือนวงการกันเลยนะครับสำหรับกรณีของบริษัทขายตรงชื่อดัง The Icon Group ที่ได้มีการปรากฏชื่อเหล่าดารานักแสดงหลายคนที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ และคนที่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงสำคัญที่ทำให้สังคมของไทย ที่ทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับกรณีของ The Icon Group ก็ไม่ใช่ใครอื่น นั่นก็คือ หนุ่ม กรรชัยนั่นเอง เริ่มตั้งแต่การเอาข้อมูลผู้เสียหายหลายคนมาพูดถึงการทำงานของบริษัทนี้นำไปสู่การเปิดโปงอีกหลายอย่างที่สังคมยังไม่รู้ จนตอนนี้กลายเป็นเรื่องคดีความใหญ่ระดับประเทศไปแล้ว ซึ่งล่าสุดพี่หนุ่มก็มีการพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่ง ผ่านทางรายการที่ตัวเองเป็นพิธีกรคู่กับคุณหมวยอริสลา เมื่อคุณหมวยถามว่าหนักใจบ้างไหมที่ต้องทำข่าวที่มีคนในวงการ และเป็นคนที่พี่หนุ่มรู้จักเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทางพี่หนุ่มก็บอกว่าอึดอัดมาก คือรากเหง้าเราก็มาจากนักแสดง แล้วเราก็รู้จักคนเหล่านี้เป็นอย่างดี ทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันหมด ตั้งแต่ทำข่าวมานี่คือบอกตรงๆว่าเสียเพื่อนเสียฝูง แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราเลือกตรงนี้แล้ว มันคือหน้าที่ นอกจากนี้ในระหว่างการจัดรายการอยู่นะครับ นอกจากนี้ในระหว่างการจัดรายการอยู่ ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า เป็นไงกรรชัย ภูมิใจสะใจไหมทำเอาพี่หนุ่มนั้นถึงกับเดือดพร้อมกับตอบกลับคอมเมนต์นั้นไปว่า ผมไม่ได้อยากให้คนที่รู้จักนั้นติดคุก มันก็เจ็บปวด แต่ก็ต้องเข้าใจว่าผมก็ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนเหมือนกัน อยากให้คุณเข้าใจด้วยว่าคนที่ตัดสินเรื่องนี้ไม่ใช่ผม แต่คือตำรวจกับศาลเท่านั้น